น้ำตกหินสามชั้น หนาว มีแต่หมอก ต้นสนเวลามันอยู่กับหมอกมันสวยสวย มันเหมือนต้นไม้อะไรสักอย่าง น้ำตกหินสามชั้น 20 เมตร น้ำตก ห้วยไผ่ 4 กิโลเมตร น้ำตกห้วยไผ่ขึ้นบินขึ้นฟ้า ส่วนน้ำตก หินสามชั้นลอยลงไปข้างล่าง นี่ไงลูกศรเขาบอกเงี้ย มันแมนมันเนาะ ทางมันก็สั้นอยู่นะ แต่ว่ามันก็มี ทางปูนปูลงมา แล้วน้ำตก เอ้า หอยเดือ เอ้า เอ้ยหอยเดือ มันคู่กันสองคน เออมันเป็นสองหอย เอ้ยน้ำตก เอ้า ฮ่า อ๋อ มันบ่มีน้ำ น้ำตกหินสามชั้นอ้ายน้องมีน้ำจ้ะ เอาวังเห็นนะบาดนี้ น้ำบ่มี อ๋อ มันต้องมายามฝนพุ่นเด้อ มายามแล้งบ่มีน้ำจ้ะแม่ หินหนึ่งสองสามอ๋อ บ่มีน้ำตกจ่อยมีแต่หิน
ถ่ายอะไรถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดก็คือ ยอดภูเรือ ย่างอีกประมาณ 2.45 กิโลเมตร บรรยากาศก็สิประมาณนี้ หมอกฟุ้งกระจายทั่วป่า บรรยากาศมันก็สิดีช่วงเช้าๆช่วงกลางเว็นก็ธรรมดา ขึ้นภูมากอะ ส่องเบิ่ง ป่าไม้อย่างเงี้ย แต่ว่าฟีลมันก็สิได้ตอนเช้า ถ้าผู้ใดที่มาก็ มาช่วงเช้าๆหรือบ่ก็มานอนค้างคืนอยู่นี่ ก็สิได้เห็น โอ้หมอกเป็นทาง ว้าว ว้าว เดี๋ยวว่าเห็นสูงๆนี่จะหมอก
อะไรครับ ไม่รู้จัก อยู่แถวนี้ไม่มี อยู่บ้านนี้ไม่มี
เอาล่ะสำหรับการเดินทางในมื้อที่5ของเรา ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเลย หลังจากออกจากอำเภอภูเรือเราก็เดินทางมาต่อที่เชียงคาน แต่ว่าก่อนสิเข้าใน ตัวอำเภอเชียงคานเดี๋ยวเราสิไป skywalk ก่อนเนาะอะตอนนี้ก็ไปซื้อปี้มาเรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นรถ ไปเบิ่ง skywalk นำกันเลยเนาะ ฮอดแล้วก๋อ skywalk ฮอดแล้วก๋อฮอดแล้วก๋อ <laughs> ทุกคน อ๋อ
กินไหมท่านเลย ว่าจะง่าย มารอกี่ท่านแล้วเบอร์5หมดไหม
เดี๋ยวเราก็สิไปย่างสกายวอล์กกัน แถวบ้านเขาน่าสิเอิ้น อันขัวแก้ว <laughs> ไป ฟังลาวเด้อเมืองนั่นน่ะ ว้าว โอ้ วิวโคตรดี เดี๋ยวเบิ่ง งามขนาด เฮ้ ว้าวโอ้ <sighs> เสียว <laughs> โอ้ <laughs> รู้สึกว่าอันขาอ่อนนะเด้อ <laughs> ว้าย โอ้ย โอ้ โอ้ อันนั้นก็ลาว อันนั้นก็ลาว แล้วก็อันนี้ก็ลาว อันนี้ก็ลาวคือกัน
พี่ไม่ต้องกลัวเราต้องได้ลูก
มาฮอดแล้วเด้อ skywalk เชียงคาน อย่าจับลาวเด้ <laughs> โอ๊ย บ่ได้เด้ อย่าจับดาว
เอายัง
นอนนี่ถ่ายได้ไหม
สำหรับถงเกิบ เราสิเอากลับบ้านเด้อ เดี๋ยวไปต่อกันที่ โตในอำเภอเชียงคาน เลยทุ่มเกิบอยู่สกายวอล์กเมื่อวาน เดี๋ยวเอาไปฝาก ลิ้นปิง ลิ้นหุย นี่เลยจ้าสำหรับพี่น้องชาวลาวที่เขามาเที่ยวบ่ต้องห่วงว่าสิ หลงอะเพราะว่ามีภาษาลาวบอก เนี่ย ว้าว บ้านนอกอีสาน คิดที่ไหนก็ดี
กี่ไม้ดีคะ
เอาอันหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะพี่
เอาล่ะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคาน เดี๋ยวสิชิมลูกชิ้นจะเบิ่ง น้ำจิ้มอะ จั่งซี้เลยบ่ โอ้
ขอบคุณค่ะ เป็นมะขามเปียก
อ๋อ
ค่ะใช่เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียก
อืม อืม อร่อย เปรี้ยว หวาน เผ็ดจี๊ดๆแซ่บ อืม เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะ มาอยู่ถนน คนเดินเชียงคาน มีหยังแหน่อ่ะ เดี๋ยวย่างเลยเนาะ
ปูนาครับทานได้ทั้งตัวเลยครับ มันจะกรอบครับ
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
20 บาท เดี๋ยวขอชิม
อุ่นอุ่นก่อนไหมครับ
ไอ้เอ่ย
ถ้าอุ่นมันจะร้อน
มันกินยาก
มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ จะเป็นซีฟู้ดครับ
อันนี้ก็อร่อย อันนี้คือไฮไลท์ กุ้งแม่น้ำของเนี่ย แต่ว่าต้องอุ่นก่อนเมื่อกี้นี่กระปู บ่ต้องอุ่นก็แซ่บ
ค่ะ เมี่ยงคำกุ้งเสียบเมี่ยงคำ ถุงละ20 บาท ไม้ละ10 บาทนะคะ
อันนี้คุณแม่บอกว่าไฮไลท์ค่ะ อุ่นแล้วก็ราดน้ำจิ้มแล้วเรียบร้อย อ่ะ ชิม กรอบ อีกโต
กินเป็นตาแซบเนาะปกติผมขายอยู่
แล้วทัวร์มาลง
โอ้สวยนะครับเนี่ย
<laughs> นี่ไงรถที่ เออหาดหอมแก้มก่อน กำลัง หาดหอมแก้มก่อนอยากไปหอมเจ้าของ หาดอ้าว
กี่ปีแล้วลูก
30 ปี
คิดว่า25คิดประมาณ25 ปีไม่งั้นไม่ทัก
ตัดฟันกี่ปีแล้ว
น่ารักมาก คมเข้มขนาด
โอ้ลูกสาวปลาห้าก็ได้20 เดือนนี่แหละ
ผิวสีแทน
ยูซีแท้
สวยมากสวยมาก
โอ้ยังไม่ได้กินเลยตัวเอง อุ้ยนอนนอนน่ะ นอนน่ารัก ขออนุญาตเบิ่งเลยเด้อ อันนี้เหรอ อันนี้คือจิเป็นพีอย่างน้อยเนาะ ตั้งชื่อให้เนี่ยเอิญพีอย่างนี้ ว้าว
นักวะ
ขอบคุณนะคะ
ทีเดียว เฮ้ยมองเยอะๆที่ว่าของมาไทยเลย
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ตรงไหนคะเลือกเลย อันนี้คือหอยนา หอยโข่งมาเที่ยวเมืองไทย ซื้อหอยซื้อกระปูเนี่ยมีแต่ของหวานปลาหน้าดอน พลังใบ นี่ฝรั่งใบ อยู่เชียงคานอารมณ์ก็สิคล้ายๆหลวงพระบางแบบเดียวกันเลยหาหม้องจอดรถก็บ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ามันเป็นอันเมืองเก่าอะนะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้า อาคารบ้านเรือนก็สิเป็นทรงไม้แบบเก่าๆได้ฟีลอีกอย่างหนึ่งมาย่างเล่น ตากฝนพร้อม <laughs> อยากสิบอกว่าฝนนี่โปรยปรายตั้งแต่มาฮอดอันเชียงคานเลย ฝนก็เริ่มนำมา แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะชิลชิลตลอดทาง <laughs> โคตรเก๋เลยไปเบิ่งเขาเจ้า เอาดินบล็อกกับไม้ มาแรปกัน <laughs> เออ ดูดีมีสไตล์